อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แผงเนี่ยผมก็เอาไว้ข้างนอกเพื่อทำการรับแสงนะ แสงก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแสงสีขาวนะครับ แล้วก็แสงสี warm หรือว่าแสงสีเหลืองนะฮะ มันก็จะเป็นสีเหลืองๆประมาณนี้นะครับ หรือจะเปิดพร้อมๆกันก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นการผสมแสงขาวแล้วก็แสงเหลืองด้วยกันนะฮะ ปรับผ่านรีโมทได้เลย อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ชอบขาว หรือบางคนก็ชอบแบบเหลืองจัด แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมเนี่ยจะชอบแบบผสมกัน แสงที่ได้เนี่ยมันจะเป็นแบบละมุนนะครับ ออกประมาณแบบนวลๆประมาณนี้ อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่สุด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กที่สุด ขนาดเล็กที่สุดเนี่ยจะเป็นขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ ส่วนขนาดใหญ่ที่สุดก็จะเป็นขนาด สี่ร้อย วัตต์นะ อันนี้เป็น สี่ร้อย วัตต์ อันนี้เป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ถ้างบไม่ถึงเนี่ยก็จัดแค่ หนึ่งร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ หรือใครที่มีงบเยอะๆก็จัด สี่ร้อย วัตต์ได้นะครับ ด้านบนก็จะมีตรงนี้นะครับสามารถแขวนได้ เขาก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์มาให้ การติดตั้งผมก็จะทำการติดตั้งบริเวณตรงนี้ ผมก็จะทำการแขวนตะขอ โอเค แขวนตะขอเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการติดสายเข้ากับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะ ก็จะยึดติดประมาณนี้ จากนั้นก็หมุน โอเค ก็จะมีแสงประมาณนี้นะครับ ขาว เหลือง ผสม ก็ลองดูครับผมเผื่อใครที่สนใจก็พิกัดตะกร้าสีเหลืองกดสั่งและเก็บปลายทางได้เลย